สวัสดีทุกคนนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานเลยนะครับ เกม rov ครับ แอสเซนก้ายังอยู่เลยอะ <laughs> น่าจะเป็นคลิปที่เล่นไปพักใหญ่แล้วนะ ด่านนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นด่านที่แบบ อ่ะ ไม่ใช่ด่านสิ ต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นโหมดนะครับ สุ่มเลือกตัวละครแล้วก็ ตัวไหนที่มีคนเลือกเยอะสุดก็จะได้เล่นตัวนั้นนะครับ นะ กาเวล่ามาสามตัวแล้วอะ แต่เราอยากเล่นเอลสุ อากาเวล่าก็กาเวล่าครับ เราคงไปต้าน เสียงทั้งสี่เสียงไม่ได้นะ แต่กาเวล่าก็โหดอยู่นะ บาวีกุง ทนคอมเพก มัสมั่นไก่แฟนนุก อันนี้อ่านไม่ออก <laughs> วี วี เนี่ย เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะ ฝั่งตรงข้ามจะได้ตัวอะไรมานะ เพราะว่ามันต้องเล่นตัวเดียวกันหมดเลยอะทั้งทีม คล้ายๆกับโหมดอ่า Abyssal นะ
จะเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด
Abyssal ป่ะ อืม นั่นแหละ โกเวล่านะครับ มีโดรนเป็นของตัวเองด้วย อ่ะ ลองดู อืม เจ๊คนนี้เขามี skin ไหมอะ สมัยนี้เขามี skin ยัง ทุกคนยังไม่ได้เข้าเล่นเลย <laughs> เฮ้ยโน เฮโน เฮโน เฮอิโนะเหรอ เป็นตัวยังไงอ่ะ ไม่เคยเห็นตัวนี้อ่ะ จากคนที่หายไปนาน คือไม่ค่อยได้เข้าเล่นไง มา เดี๋ยวลองดูครับ มันมี skill อะไรบ้างเนี่ย เวท summon
ไม่จำเป็นต้องต่อ เรียกกองยานรบมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย โอ้โห
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฝั่งตรงข้ามมาปล่อยอะไรน้ำแข็งเหรอ เฮ้ยทำไมมันยิงไกลยังเลยอ่ะ น่ะ อื้อหือ โอ้แล้วห้าตัวครับ หลบยังไงก่อน อ่ะ เดี๋ยวเราปล่อยโดรนก็ได้ครับ โดรนเราก็ไปไกลเหมือนกัน เฮ้ย อื้อหือ มัน มันไม่ได้ไกลธรรมดานะ มันแรงด้วยนะ ดูดินะ แล้วมีติดสัญลักษณ์ด้วยครับ ไปแล้วสามศพฝั่งเรา แลดูจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ เนี่ยถ้าเอาเอลสูมายิงคนละดอกสองดอกนะ ยิงคนละนัดสองนัด น่าจะพอไหว โอ้โห ดูเลือดครับ มันคือตัวอะไรก่อน มันคือตัวใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับ ตัวใหม่เมื่อสองสามเดือน โอ้โห เรียบร้อย
การทดลองดำเนินต่อไป
เป็นไงล่ะ อ่ะ แต่เราสู้ยิบตานะ ถึงจะรู้ว่าไม่น่าจะเฮ้ยเฮ้ยแต่เลือดฝั่งตรงข้ามมันก็น้อยเหมือนกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามมันมี damage แค่นี้เหรอ ปล่อยน้ำแข็งอย่างเดียวเหรอ skill มัน <laughs> เป็นน้ำแข็งแบบหนามด้วยนะ ตุบตับตุบตับตุบตับ อืม แต่ก็ยังมีคนเล่นเกมนี้เรื่อยนะครับ เห็นผมไป ส่องมา มันเหมือนมีดราม่าอะไรกับเกมนี้กันเหรอ คือมันก็เป็นวัฏจักรเกมอะเนาะ มีคนเล่นเยอะวันหนึ่ง ก็อาจจะมีคนลด อ่า เล่นเกมลดลงได้นะ มันเป็นธรรมดา บางทีเราเบื่อเราก็เล่นเกมอื่นบ้าง แล้วก็วนมาใหม่ แล้วเกมแนวนี้รู้สึกว่าจะมีหลายหลายเกมเลยนะ moba ใช่ไหม โปเกมอนก็มีสไตล์คล้ายๆกันนะโปเกมอน อ่า Mobile Legends ใช่ไหมครับ มีอีกหลายเกมอ่ะ แต่ถ้าโหลดทุกเกมมาไม่ได้ครับ เมมเต็ม ความจำเครื่องเต็มก่อน แม่ถอยเพื่อนมาเก็บนี่ก่อน เมทิว รู้ชะตากรรมเลย คาดว่าไม่น่าจะไหวครับ มันโจมตีไกลนะเนี่ย เห็นปะน้ำโอ้โหแล้วน้ำแข็งมาแบบ มันต้องหลบยังไงก่อนตัวอืมเรียบร้อย อ่ะเท่าที่ไหว แต่ใจเราสู้นะ แต่เรา <laughs> ใจเราสู้นะ คือเราให้เขาเรียกอะไรให้เกียรติกับคนที่เขาเลือกมาไง ทั้งทีมเขาเลือกโกเวล่ามาเราก็เล่นนั่นแหละ เรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามเป็น mage ป่ะตัวเนี้ย ตัวอะไรอะ อ่ะ มา จัดการได้สามตัวนะครับผม ฝั่งเราโดนคิวไปสิบแปดตัวคุณพระ ยี่สิบสองตัว เราตายไปห้า เราก็เยอะเหมือนกันนะตายอ่ะ อีกทีเดียวมันหนีก่อนวะ อ่ะหกตัว หกสี่ยี่สิบสี่ เอ้ย เราตายเกิน <laughs> ถ้าทีมเรามีสี่ตัวนี่เราตายหนึ่งในสี่เลยนะ เรียบร้อยทุกคนป้อมแตก เฮ้ย ครั้ง รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคน อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด subscribe ให้กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะไปขุดคลิปเก่าๆที่เคยอัดไว้มาลงก่อน <laughs> ยังไม่ได้โหลดกลับมาเล่นเพิ่ม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย